นี่เธอจะไปไหนอ่ะให้ฉันไปส่งไหม
เธอเป็นใครเนี่ย เรารู้จักกันเหรอถึงมาทักอะ
รู้จักสิ วิกกี้ลูกสาวท่านประธานนี่ เธอกำลังจะไปบริษัทใช่ไหมมาเดี๋ยวฉันไปส่ง
ก้นเธออะ
อ๋อ พอดีว่า เบาะฉันขาดอ่ะแล้วเมื่อคืนฝนมันก็ตก <laughs>
แล้ว ก้นฉันจะเปียกไหมเนี่ย
ถึงแล้ว
ขอบใจนะ
ไม่เป็นไร เห็นว่าน่ารักนะเนี่ยก็เลยมาส่ง ปกติแล้วนะคนอื่นเนี่ยไม่มีใครได้ซ้อนรถฉันหรอกจริงๆ แต่ว่าขอไลน์ เอ้า ไปซะละ แล้วเมื่อไหร่จะจีบติดวะเนี่ย
เป็นไงบ้างสำเร็จไหมฉันเอาเงินครึ่งแรกมาให้แล้ว
ขอบใจนะ แต่ว่า ยังไม่สำเร็จเลยว่ะ แค่เบอร์ยังไม่ได้เลย
ถ้ายังไม่ได้ก็อดได้ตังค์
ผู้ชายคนนั้นจ้างให้ฉันมาจีบลูกสาวท่านประธานบริษัท เพราะอะไรนั่นเหรอ
ไม่ได้นะเตยกฎก็ต้องเป็นกฎพ่อไม่เคยขออะไรลูกเลยนะ นอกจากกฎสองข้อที่ตั้งขึ้นมา
ข้อแรกห้ามเดทกับผู้ชายจนกว่าพ่อจะอนุญาตข้อสองห้ามแหกกฎข้อแรก ฟังจนจำได้จะขึ้นใจแล้วค่ะ
ดีมากวิกกี้
เฮ้ย
นี่นายมายืนทำอะไรตรงนี้เนี่ย
ทำไมล่ะคะพ่อ หนูโตแล้วนะ แล้วหนูก็เรียนจบแล้วด้วยอะ นี่พี่วิกกี้ พี่ไม่คิดจะทำอะไรเลยเหรอ พี่จะยอมพ่อไปอย่างนี้ยเหรอ พี่ไม่คิดจะออกไปใช้ชีวิตข้างนอกบ้างเลยเหรอ อ๋อ หรือเพราะว่าพี่ไม่ชอบผู้ชายอะพี่ก็เลยไม่ต้องสนใจอะไรอะฮะทำไม รักเก่าพี่มันทำให้พี่เจ็บมากเลยหรือไงฮะ
เตยพูดบ้าอะไรเนี่ย
หยุด เลิกทะเลาะก็ได้แล้ว พ่อยอมให้เธอไปเดทกันนะ
จริงเหรอคะ ขอบคุณนะคะพ่อ
แต่มีข้อแม้วิกกี้จะต้องมีแฟนแล้วก็ไปเดทก่อน
พ่อ
พี่วิกกี้ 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 พี่วิกกี้
ที่บอกนะว่านายชอบผู้หญิงคนนั้นอะ ลูกสาวท่านประธานเลยนั่นน่ะ
อ่าก็ก็ใช่นะสิ แต่จะว่าไป
อะไรของนาย
อ่ะ เออ
ฮัลโหลแม่ ฮะโอนเงิน โอนอะไรกันหนูเพิ่งมาทำงานได้แค่อาทิตย์เดียวเอง เออ เดี๋ยวสิ้นเดือนโอนไปให้
นี่ เธออยากได้เงินโอนให้แม่ก่อนสิ้นเดือนไหม
อะไรนะ
เซอร์ไพรส์
พี่เฟิร์สพี่มาทำไมเนี่ย
คืนดีกับพี่เถอะนะน้องวิกกี้
นี่ก็หนึ่งอาทิตย์ละ ที่ไม่มีวี่แววเลย
เรื่องของเรามันจบไปแล้วพี่เฟิร์ส
คืนดีกับพี่เถอะนะน้อง
เราไม่มีอะไรต้องเกี่ยวข้องกันอีกถอยไป
งานช้างแล้วเรา แฟนเก่าเขามาขอคืนดีว่ะ
นี่วิกกี้ จะเล่นตัวทำไมอะฮะ คืนดีกับพี่ซะให้มันจบๆพี่ก็แค่เกเรไปบางครั้งตามประสาผู้ชายคึกคะนองอะ วิกกี้อย่าใจดำกับพี่น้องเลย
ใจดำงั้นเหรอฉันต้องหาที่ต้องพูดคำนี้ พี่อะทำฉันเจ็บแล้วยังจะมาอะไรกับฉันอีก พี่เนี่ยใจร้ายเกินไปหรือเปล่าวะเห็นแก่ตัวที่สุด
จะไปไหนวิกกี้คุยกันให้รู้เรื่องก่อนจะหนีทำไมอะฮะ
ปล่อยนะพี่เฟิร์ส เราไม่มีอะไรต้องคุยกันอีก
พี่ไม่ปล่อยคุยกันให้รู้เรื่องก่อน
เขาไม่เอาแล้วเนี่ยตามตื้ออยู่ได้
นี่แกเป็นใครวะก็เสือกอะไรด้วยเนี่ย
ก็เป็นคนที่ดูแลวิกกี้ได้ดีกว่าแกแล้วกันไอ้ขยะ
ชอบวิกกี้เหรอ โอ้ <laughs> สภาพอย่างแกเนี่ยนะ วิกกี้เขาไม่เอาหรอก ใส่หัวไปนะ
คนเนี้ยแฟนใหม่ฉันเอง
แฟนวิกกี้คุยกันให้รู้เรื่องก่อนวิกกี้
รู้สึกดีกับที่นี่จัง
เห็นไหม ฉันบอกแล้วว่าเธอจะต้องชอบที่นี่แน่
เธอมาที่นี่บ่อยเหรอ
ๆ ที่เนี่ยเป็น safe zone ของฉัน เวลาที่ฉันไม่สบายใจนะ ฉันจะชอบมาที่นี่คนเดียวอะ มานั่งคิดอะไรโง่ๆ บางทีปัญหาที่มันเข้ามา ถึงแม้ว่ามันจะไม่มีทางออก แต่พอมาที่นี่แล้วมันรู้สึกสบายใจขึ้นอะ
เธอมาคนเดียวงั้นเหรอ แล้วพาฉันมา
ก็เพราะว่า safe zone อะ เข้าได้แค่เฉพาะคนสำคัญไงอะ
เธอชอบฉันจริงๆเหรอ
นี่วิกกี้ ฉันชอบเธอจริงๆนะ แล้วฉันก็อยากดูแลเธอจริงๆด้วย
ทำอะไรกันอะ
ไหนเธอบอกว่าที่นี่มีเธอรู้แค่คนเดียวไง แล้วทำไมพี่เฟิร์สถึงตามมาได้อะ
ก็ขอโทษนะนุ่น ฉันบอกมันเองอ่ะ มันจะเอาเรื่องนี้ไปฟ้องท่านประธานอ่ะ
นี่วิกกี้ ยายเนี่ยมันไม่ได้รักเธอจริงๆนะ ไอโฟนเนี่ยมันจ้างให้มาจีบวิกกี้ เพื่ออยากจะไปเดทกับเตย ใช่ไหมล่ะบอกความจริงเขาไปสิ
จริงเหรอเธอ ฉันถามว่าจริงใช่ไหม
ใช่ แต่ว่า เดี๋ยวก่อน คุณ
ถ้าฉันไม่ได้เนี่ยก็ไม่มีใครได้ทั้งนั้นแหละ
มึงยอมเพื่อนกู กูไม่ยอมมึงแล้วเว้ยเฮ้ยดูกระทืบมัน โอ๊ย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 อะไรของกูเนี่ยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย
เดี๋ยวก่อนวิกกี้ ฟังฉันก่อน
มีอะไรที่ต้องคุยกันอีก เธอมันก็แค่ผู้หญิงหน้าเงิน ที่ผ่านมาเธอก็โกหกฉันมาโดยตลอด เธอทำแบบนี้ทำไม เธอทำทำไม
แต่ความรู้สึกดีๆที่ฉันมีให้เธออะมันเป็นเรื่องจริงนะวิกกี้
ฉันก็นึกว่าเธอเนี่ยจะเข้าใจความรู้สึกเหมือนกันกับฉันซะอีก ออกไปจากชีวิตฉันซะ ไป ไม่ไปใช่ไหม งั้นฉันไปเอง
ฉันรักเธอวิกกี้ ถึงแม้ว่าตอนแรกอ่ะ มันจะเริ่มมาจากการโกหกที่ฉันต้องทำอ่ะเพราะว่าอยากได้เงิน แต่ระยะเวลาที่อยู่กับเธออ่ะ ฉันรู้สึกดีมากเลยนะ ฉันรู้สึกดีซะจนทำให้ฉันลืมเรื่องพวกนั้นไปเลยอ่ะ ฉันผิดเองฉันมันแย่ ที่เอาความรู้สึกของเธอมาเล่นน่ะ แต่เธอรู้ไหม ต่อให้ไม่มีเงินนั่นน่ะ แต่ฉันก็จะดูแลเธอ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดของฉันน่ะ คือวันที่มีเธอเคียงข้างนะ รู้ไหม
ต่อให้ฉันวิ่งหนีไปไกลแค่ไหน ฉันก็แพ้อยู่ดี เธอคือคนธรรมดาคนหนึ่ง ที่ทำให้ช่วงเวลาชีวิตของฉันพิเศษขึ้น
แสดงว่า เธอให้โอกาสฉันใช่ไหมอะ
อืม แต่ว่าอย่าทำฉันเสียใจนะ ไม่งั้นเนี่ย ฉันฟ้องพ่อแน่
พี่สาวฉันมีแฟนแล้วเว้ย